ยังไงคือเห็นเบิ่งที่เบิ่งทาง มีงบ ทางห้านค้ามาใหม่บ่
บ่ทางอ้ายเพิ่นมาถามซื่อ
โอ้ นึกว่ามีงบเข้ามาสมทบเพิ่มเติม บ่มีเนาะ
ๆบ่
ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ลุงหนวดถามเนี่ย เอาเนาะ โอ้ ยามค่ำๆมาไกลเนาะเริ่มเข้าคอกแล้วพี่น้อง ขึ้นคอเนี่ยก็มีได้พี่น้องเว้ยเนาะ อืม ดูเห็นเห็นแต่นั่นมันพี่น้องเว้ยขึ้นนะ คำเนาะ จอบังไก่ก่อนพี่น้องเว้ย พี่น้องเห็นว่าเนาะนี่ พี่น้องเว้ย มันเข่ายังไม่ได้เบิดได้พี่น้องเว้ย ยังอยู่ข้างนอกก็มีเนาะ เออ แต่ว่า มันมันยังทัดไข่อยู่หรือว่ายังได้ผู้เห็นทางมัน บอกเกอะ ไก่เขาเป็นยังไง
ยังอยู่อยู่
ยังอยู่อยู่ บริเวณทางเห็นอย่างนั้นบ่
ขายแล้วได้
ใส่จะห้างอะนะ
ขายแม่หนึ่ง
ฮะ ใส่ได้หลายห้างโลดไว้นะ
กระหนึ่งเจ้า บุกกระหนึ่ง ทางหนึ่ง
ห้างเดียว
เลย
โอ้ยก็แม่ตั้งหลายตัวเห็นห้างเดียว
มันยังไม่ทันขายคูแม่
เออเฮ็ดไว้ เฮ็ดเตรียมไว้หลายๆเลยยามมันไข่มันก็จะหามันจะขึ้นเองมันดอก อืมเนาะ
มาเลย
โดยโดย สิจู้ไผ่เฮ็ดหยังนี่
อุ่นข้าว
ปูนเขาบ่านี่ เออ เนาะก็ดีกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สู่คนเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทั้งก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะโดย โดยว่ามื้อนี้ เช้าเลยเนาะบ่เป็นหยังเลยเนาะ เออยังมายาวกับมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปดีเด้อลุงเด้อ
โดยโดย
มีแต่ข่อย
ฮะ <laughs> ได้หม่องเลยบ่ มายาวกับมาแต่
มาก็มาได้กันตังกันนี่แหละ
หลังกันบ่
แม่
เสียงว่าเจ้าเข้ามาเด็กน้อยหนึ่งก็ค่อยเข้ามาเนาะ
แม่
ฝนตกที่บ้านเฮาน่ะ
เอาใจมาควิทจ้ะ
แม่
เออ
แห้งดีป๊าดโต
แสดงว่าแสดงว่าควิทผลแล้ว
จะมาจากคนสองคน
แม่น
กับประตูน
แม่น
มาเฮิมมาอะไรอ่ะ
มาไล่เรามาแต่เช้าก่อนที่เราออกก่อนแล้ว
โอ้เพิ่นออกเลยเนาะ
ลุงเฮิมเนี่ยยันเราไปเผานั่น โทรศัพท์เรา
โอ้ยังไม่ได้อยู่
ยันเมน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวว่าลุงเหิมมาแล้วมันไหน
บ่บ่บ่
บ่ได้มาติ
เออเพราะว่าจอโทรศัพท์นี่มันมันบางเทื่อมันเข้ามันก็ต้องรอแหละบางเทื่อมันมาจากศูนย์ไงเขาเพื่อเขาสิมาฮอด
โอ้ของเจ้าด้วยใช่
คือสิแล้วชั้นนี้แล้วข่อย
ยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่
บ่เปลี่ยนแล้ว ใส่ไปก่อนนะ
<laughs>
หกล้านดู
หกล้าน
หกล้านห้า
หกล้านห้าโอ้จอซื้อแล้วพี่น้องเว้ยนะ
อ่า จอยซื้อ
นี่ ที่มันเตะกับพี่น้องของมันยาว
ฮะ แตกเบิดได้ล่าเบิดแล้วนี่พี่น้องแต่ว่าได้จ้ะ
แบบ มันได้แตกแล้วมันจากกันนั่นเนาะหน้าจอมันก็แบบเสียศูนย์เนาะพี่น้องเว้ย
มันก็ เสียแล้วมาเฮาก็มีแป้วในใจเฮาแล้ว ถ่ายคลิปอยู่กับบ่ม่วนแล้วพี่น้องเนาะอย่ามัน
อืม มันเป็นเลยเนาะ
ใส่ไปก่อนมันเป็นนะเด้
พื้นที่ซ่อมกาเนาะราคาพี่น้องเว้ย
มีแต่ระวังเจ้ากะ
โดย
ยังไม่ได้ไปติดธรรมจักร
มันหายังบ่ทันได้บ่ยาว
อืมเซลกับบ่ได้มีบ่
เฮ้อถามห้านใดก็บ่มี
อ่า
มีแต่ติดวัน
ให้เจียวบ่
อย่างนั้นเออ ให้เจียวให้เจียวมันหนวดติดมาได้ให้เจียวแต่มันอ่อน
ติด นี่น่ะ
บ่เป็นเคลื่อนจะ เออแม่นได้จ้ะ
อืม
มันอ่อนแค่ว่ามันจะกะ
โอ้ยเป็นยางนั่นเลยซื้อกันร้อยซื้อให้เจียว
การห้อย เออการห้อยซื่อพี่น้องเว้ย
บอกให้ดูดีชื่อให้เจียวนั่น
อืม
ติดพลาสติกกัน
คล้ายๆฟิล์มมัน
กันร้อยชื่อ
ฟิล์มแบบกันร้อยธรรมดาสิ
แม่น
เพียงแต่มูราคาแพงเลย
เพิ่นบอกให้ดูโอ้ยแสนโอ้ย
แม่น
ติดมันนั่นก็แสนแสนเกือบสองแสนนี่แหละ
หนวดติดเพิ่นก็ยัง เพนละแสนเพิ่นว่ะ
แม่นแต่บ่
ตัวลงหาหาอันนั้นบ่ได้พี่น้องเว้ยเดี๋ยวมาเบิ่งน้องเพิ่นก็ได้เสยเด้อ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 สบายดีเด้อเด้อเด้อ
จักแรกถ้าเฮาสั่ง
ฮะ
คือสิบ่มีแล้วเนาะสิฟังเบิ่งสั่ง
จังว่า
ทางจากลองถามเบิ่งอัน น้ำน้ำนั่นนะ
ถามหาโทรศัพท์บ่
บ่ บางทีเฮาสั่งเคสน่ะนะ
โอ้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 
แต่ว่าห้างโทรศัพท์ก็ได้นะเราก็บอกให้เพิ่นเอามาให้แต่เฮา เฮามาจากรอเฮามาจากไร่ไว้ซื้อเฮาสั่งเพิ่นก็ได้นะ
อืม
จำเงินเพิ่นไว้แล้วก็ให้เพิ่นเอามาให้
อ่า เออน้องลุงหน่อยที่ได้สั่งมันไว้ก่อนพี่น้องเว้ย
แม่นเฮาจำเงินเพิ่นไว้
มันสิ
แล้วก็มันมาก็เฮาให้เพิ่นโทรบอกเฮา
มันก็สิได้ อ่า คงแข็งแห้งๆเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้มันเป็นให้เจลเราเทื่อ มันได้นึงมันก็
มันตกมาบ่คุ้ม
แม่นของบ่ยาวพี่น้องหกล้านห้า เงินหมื่นบาทบ่พอนะเอาง่ายๆ
แม่น
<laughs> อ่าตัวเดี๋ยวเบิ่งน้องมันมาอันหนึ่งเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย
จุดเจาะหนอง
ฮะ เออ หักเฮือนหลังนี่บ่ได้มีไฟบ่น้อง
มี
บ่ได้ต่อหลอดบ่
เที่ยวนี่
ใส่ฮอลิเทล อ๋อน้องมันฮอลิเทลพุ่นน่ะแฟนพาเซล่าอ่านบ่บ่อ่านน้องหนวดก็บ่ไปอีกแล้วพี่น้องโอ้สรุปแล้วบ่ถือทุกคน เอ้ยเนาะ ตายแล้วบาดนี้ลุงหนวดก็ท่วงน้องพุ่นแล้วบ่บ่ถือตัวเองยังบ่บ่ถืออีก สรุปแล้วมั่วทั้งสองเลย เออใช่อันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ใช้แสงแสงอาทิตย์ เออได้ยังเฮ็ดยังกินบ่ได้ขึ้นยังบ่ทันล้างถ้วยล้างจานอยู่ เฮ้ว่ะ เฮ้
ไม่ได้เห็นยังกิน
เออบ่ยังกินข้าวก็บ่ได้มาเลย มีแต่ข้าวเย็นมาเนี่ย
มีแต่ข้าวเย็นอุ่นเนาะ
อืม อุ่นหนาวเนาะ ถ้วยบ่วงนี่ เป็นไปได้จะให้แช่ เด้อ
จะ อือ
เป็นยังใช่ว่าตำรวจว่าบ่ให้แช่ คือ เวลาเขาสิเฮ็ดกินน่ะ มันเสียเวลา กับบ่แม่นว่ากะลำคำเคเนาะเออ เวลาเขาสิเฮ็ดกินน่ะเขาต้องแล่นไปล้างหม้อล้างถ้วยแหกแต่กระโปะก่อนหั่นนะ ก่อนสิได้เฮ็ดนะเออคำว่าเตรียมมาล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ยามมาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดไปเลยเฮ็ด มันเขาบ่ต้องมาแล่นไปล้างอีกแล้ว เออเออ
ตอนเช้าก็ล้างลง
ตอนเช้าก็ล้างแล้ว
โดย
โอ้นี่กินตอนเที่ยง
โดย
อืม ตอนเที่ยงหากแต่หมอนี่บ่แม่นตอนเที่ยงนะหมอนี่แต่ว่านี่ผู้
ตอนแรงเลย
หมอหมอน้อยนี่เบิ่งฮู้เลย
แต่เอิม
แม่นบ่
มื้อนี้
แม่นบ่
โดยแกง ละพวก
แกลูกฮวก
โดย
ลูกฮวกมาใช่
สั่งแม่ไปสอน
สอน
โดย
สอนใช่นะ สอนในหน้าเขาเจ้าบ่
มีเป็นน้องเด้
น้องเขาเจ้าติ
โดย
อืมเออน้องน้องกันว่าเขาไปมันลูกฮวกมันขี้ลายครับ
น้อง น้องเด้
เขามีแยงสอนเนาะ ถึงคักอยู่ครับ
น้องน้ำบ่าว
แม่น
ได้อยู่
เออหากแต่ว่าคักอยู่ของพี่แต่ตำรวจบ่เอาน้ำดอกพี่น้องญาติ
มีเป็ดหลาย
บ่ไหวมันปีง อืม ปีงมันหลายโพด จากมือได้ไปอีกบ่ ไปหาบ้านเฮ เฮ เอา มีคนขายเฮบ่ในบ้านนี่
บ่มี
ผมมีบ่
เลย
อืมตลาดพระลานเนี่ยจ้ะ
อยู่ตลาดบ่ฮู้
โอ้โหติ
เลยแบบเขาเจ้าสั่งให้เขาสานแล้วก็ ซื้อเอาไปนะ
โอ้ต้องสั่งเพิ่น
โดย
จากมื้อจากเดือนสิได้บัดนี้
เดือนหนึ่งก็แล้ว
เดือนหนึงแล้ว
เลย
เออต้องสั่งติสั่งคนในบ้านนี่บ่
โดย
มีที่หม่องสั่งติ
เพื่อนนั้น สุดอันใดลง
เพิ่นรับสารให้
ก็เห็นอยู่เขาสารมื้อนั้นเขาก็เห็นอยู่
บ่
แต่จักรจานให้ไผเด้
เอาเถื่อจะเพิ่นเฮ็ดมีมีเฮ็ดเฮ็ดป้าไว้แบบว่า ชุมที่ว่าเพิ่นสานแล้วแล้วเพิ่นอันนั้นไว้ก็มีประจักษ์เนาะ
ก็บ่ฮู้
เอายันว่า บางคนเพิ่นก็สิมีแบบว่าสานแล้วก็ป้าไว้เป็นดางซองดางไว้ยามคนมาถามซื้อขายเพิ่นก็ขายสินะ เออเนาะ ไม่น่าจะไปถามเบิ่งให้เด้อ
โดย
ลุงหนวดสิซื้อมาไว้เฮียนตึก ลุงหนวดตึกเฮียบ่เป็นเด้อ
ลงตึกหาบ่เป็น
อืม บ่บ่ได้ซ้ำเจ้าใช่ไหม
หาบ่เป็น
อืม อืมพรคำเก่งเลยพี่น้องเอ้ยตึกเฮพรคำลาพรตึกเฮได้พี่น้องเอ้ย อืม
ที่ใน
โอ้ย ควันเนาะขึ้นนะ
มาให้มือ
หนึ่งหมูเพิ่นอยู่แล้วสิมาอัน ความปวดเข่าเพิ่นอีก เออเป็นได้ตู้เย็นเฮาคือ
เย็นจ้ะ
เย็นจ้อยป่ะ ไปพาลุงขึ้นไปเบิ่งได้ค่ะ
ไอ้เมื่อเพรียวเด้อ
ฮะ
เออ
ไปคือ
เบิ่งให้ลุงหนวด
ฮะ
ฮะ
ไปเบิ่งแล้ว
เจ้าเบิ่งหรือบ่เบิ่งข่อยก็สิเบิ่งอีก
อยากพี่เชื่อ
เออ
บ้า
ยังบอกกับไผ
บอกกับไอ้เพิ่น
โดยเออไปไปพาพาลุงหนวดขึ้นเบิ่งเบิ่งตู้เย็นนะ ว่าหลังจากที่ลุงหนวดเอามาลุงหนวดยังบ่ได้ อัน มือมาส่งก็ยังบ่ได้เสียบไฟพี่น้องเว้ย เนาะ
เสียบแล้วบาอะไรเสียบไป
หายเสียบเสียบตอนใด
เสียบประมาณห้าโมง
เสียบมื้อนี้บ่
บ่ได้เสียบให้บ่
เสียบเอาวานนี่บ่ได้เสียบบ่วานนี่ โอ้วานนี่ป้าไปเบิดคืนเลย เออ เออ วานป้าไปเบิดคืนนะเนาะก็ถือว่า
เสียบแล้วแต่ตู้เย็นน้องเมีย
เออ อ่าคำได้ มีใครมีหยังก็มาใส่ได้ป่ะนี่
ใครก็ไม่
หาบัตรมี
เลย
เออเนาะบัตรมันมีพุ่นแล้วเย็นบ่หาเย็นบ่
เย็น หากระเสียบได้เย็นแล้ว
อืม เย็นจ้อยเนาะ อืมเดี๋ยวก็เฮ็ดน้ำก้อนบ่นะ
เลย
โอ้เฮ็ดน้ำก้อนไว้พี่น้อง ก็ระวังเอาแล้วเนาะ เวลา เดี๋ยวจะจังไดพี่น้อง มันมัน ความน้ำก้อนมันหลายนะห้าม แนะนำบอกน้องบอกนุ่งเจ้าเด้อว่าอย่าเอาไม้ เอาของแข็งไปแคะไปง่าย เออ มีบอลนะกะกดปุ่มนี่ก็ได้ เออมันละลายอีกมันบอกกดกะ ตอดปลั๊กเลยก็ได้ เออ แบบมองกันว่าน้ำน้ำเพิ่นอยู่หรือหู้อยู่ว่าอยู่ใช่ น้ำที่ว่าได้ล่าลงไปแล้วนะ
เล่นอยู่
อยู่ข้างหลังเลย
เลย
เจ้าเจ้าหูเนาะ
เลย
หูเนาะเออคำว่าหูลุงหลวงที่บ่ได้ แนะนำบอกไปหลายกว่านี้ นี่ กะ ตั้งก็ถือว่าบ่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 ชิดปานใดเนาะพี่น้องเอ้ยคำว่าตั้งเขาตั้งชิดกับผาหลายมากเกินไปมันสิ อ่า ความร้อนมันน่ะ มันสิ เอิ้นว่าจังไดพี่น้องหนวดก็บอกบ่เป็นพี่น้องมิดหนวดก็ฮู้แต่ว่าก็ ฮู้แต่ว่าเวลาตั้งตู้เย็นน่ะสิบ่ให้ตั้งว่าติด กับแจเฮือนจนมากเกินไป เนาะให้มันโล่งไปประมาณนี้แหละกำลังดีอยู่เนาะ อืม ครับโอเคพี่น้องเว้ย อืม เกือบผ่านเนาะ ถ้าว่า <coughs> อยากให้สะดวกสบายก็ ตั้งไว้ข้างนอกแจนี่ หากว่าได้เนาะแจนี่ประตูทับหูเอา
โดยสายไฟ
เออสาย โมโมเป็นว่าสายไฟหรอกประตูที่ประตู เนาะสบายสะดวกสบายดีกับพี่ละจักสิบังนะ มองเก่ามันดีแล้วใช่
สายไฟมันบ่ได้หรอก
โอ้ยสายไฟมันเขา เอาง่ายเอาก็ได้ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่ก็ บางทีจะฝนฝนตกฝนดินคือจะมันพระเนาะ ไม่ว่าข้างในอย่างดีสุดแล้วเดี๋ยวไง เออเนาะตู้เย็นครบแล้วคือ ยังไงคือเห็นเบิ่งที่เบิ่งทาง มีงบ ทางห้านค้ามาใหม่บ่
บ่ทางอ้ายเพิ่นมาถามซื่อ
โอ้ นึกว่ามีงบเข้ามาสมทบเพิ่มเติม บ่มีแล้ว
โดย
ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ลุงหนวดถามเนี่ย
แต่แล้วหลายเติบอยู่
ได้เติมแล้วจักล้าน
แต่แล้วประมาณ <laughs> ยังบ่รู้บ่ได้
เอาเอาเอาลุงหนวดถามอ่ะ
น่าจะได้แล้วมั้ง
บาตูนบาบาจุนบาตูนไอ้บาบาจูนนะพี่น้องบาตูนแจ้งรอบแรกเท่าไหร่อ่ะ
สามแสนสามสิบพัน
สามแสนสามสิบ
โดย
รอบสองนี่
เจ็ดแสน
เจ็ดแสน
โดย
เป็น หนึ่งล้านกับสามสิบ และมีอีกว่า
โดย
และรอบสาม
ประมาณ หกแสนหก
รอบรอบสามหกแสนหก
โดย
เป็นเท่ากับว่า หนึ่งล้าน หกแสนเก้า เนาะหกแสนหกหรือเปล่า
โดย
อ่าเท่ากับว่าหนึ่งล้านกับหก หนึ่งล้านหกแสนเก้าสิบพันกีบยังบ่ฮอดสองล้านใช่คือ
แล้วทางอ้ายเพิ่นแจ้งประมาณสี่เทื่อดิ มันตอนนั้นก็หกแสนหกแสนหกประมาณนี้หรือหกแสนเจ็ดหกแสนหกประมาณนี้นะ
เออ
สี่เทื่อ
สี่เทื่อ เจ้าบ่ได้นับลงบ่ซะ
บ่
จะเก็บไว้บัตรเจ้าจะสิฮู้ว่าเจ้ามีเงินเท่าใดเจ้าสิเปิดร้านค้าแล้วบัดนี้
โดยบัดอัน บัดน้องสิออกชื่อและน้องจึงเบิ่ง น้องสิซื้อ
เอ้าสิออกชื่อกะ ถึงสมมุติว่าอย่างตอนนี้นี่เงินเจ้าอาจสิมีบ่เพียงพอเทื่อเทื่อบางเทื่อ อาจสิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ตอนตอนนั้น ตอนตอนนั้นคือจะได้แล้วสองประมาณสองล้านสองล้านปลายนี่ปลายมันได้เพราะ
เออ อาตีว่าสองล้านปลายเนาะ
เลย
เออ คือมีสองล้านปลายและที่นี่ หมักบ่เพียงพอดอกเนาะเออเพราะว่าคำว่าเป็นเงินต้องเป็นเงินบาทกะ มีแต่ อ่า สามพันปลายพี่น้องเว้ย เนาะ เงินมีแต่สามพันปลายสามพันน้อยๆพี่น้องเว้ย หรือว่าสี่พันประมาณนี้แหละหน่วยก็บ่แน่ใจเออ เนาะก็ถือว่า หลายอยู่ ตำรวจถามเพื่อว่ายังเถื่อว่าว่ามีทาง เอฟ ซี ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ว่าเพิ่นอยากอ่าอยาก อนุโมทนาบุญ หรือว่าอยากเมตตาอยากสุดอยากซอย อ่าอยาก อยากให้ความฝันเป็นจริง เนาะเพื่อในนั้นทางเพื่อเพิ่นว่าเอ้ย อยากให้เฮ็ดอาหารค่าให้น้องเพิ่นเด้อในนั้นในนี้นะงบน้องเพิ่นบ่พอเพิ่นอาจจะมีสมทบเข้ามาอีก ให้หนวด
โดยยามนี้บ่พอขายน้ำปั่นบ่พอได้บ่ได้ดอกประมาณยามฮ้อนพู้นน่าจะได้อยู่
อืมเนาะก็ ตู้เย็นก็ได้เลยเนาะเออก็แต่ว่า ก็มีแต่ หาตัดไม้ตัดตอกไว้เฮ็ดกระต๊อบไปแล้ว เออไผ่หญ้าไผ่หนีแล้วหญ้าเกี่ยวไว้
น้องบ่มีหยัง
บ่มีทานหญ้าบ่แถวนี้
โดย
เออ บ่มีแถวเนาะแถวอื่นเขาจะมีร้านหญ้าพี่น้อง ต้อง ต้องซื้อเนาะ ซื้อก็
ไฟดังอะไรก็ประมาณสิบห้าพัน
ไผ่หนึ่งนะ
โดย
ไผ่หนึ่งสิบห้าพันกะ เขากับหัวสิหน่อยใหญ่ตัวนี้จังว่ากันเนาะเดี๋ยวเอาเขามีงบก่อน มีงบซื้ออุปกรณ์ก่อน อ่า
ค่ะ
งบงบคือซื้ออุปกรณ์ ลุงตำรวจว่าจะถามมันมีอย่างไรเอา
งบ มันก็มีหลายอย่างอยู่
อ่าเริ่มเริ่มเลยหนึ่งเป็นส่วน
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
โดย
สอง
แบบอันสีสีแบบเฮาสิปั่นหั้นเด้
อ๋อที่ว่า เพื่อนอื่นว่าเขาเขาเวลาไปสั่งว่าเออเอาเผือกเด้อที่
โดย
โอนตินเด้อที่ว่า
โดย
นู่นนี่นั่น
โดยแล้วก็หมากไม้ก็ได้เขาจะเขาจะขายอะไรเขาก็ซื้อมา
เออ อืม เออแล้วก็ ถังน้ำแข็ง จุดหลักๆเลย
โดย โดย
อ่าจุดมันถือว่าขาดไม่ได้พี่น้องแต่ว่าถือว่าตัวน้ำแข็งถังน้ำแข็งมันต้องมี
แล้วก็ สายไฟมันต้องยาวต้องยาวอีกเนาะลงสายไฟ
สายไฟล่ะ
เราต้องต่อลงอีกเนาะ
แม่นมันมันไม่ใช่ปัญหาดอกนะมันบ่พอเท่าใดดอก คือมันหลักๆเลยคือตัวจุดที่ว่า อุปกรณ์ตัวที่เจ้าสิเฮ็ดนี่
โดย
เพราะว่าลงทุนแรกเนี่ยหนึ่งเจ้าต้องซื้อจอก ซื้อเครื่องปั่นนะ
โดย
ถังน้ำแข็ง แล้วก็เกี่ยวกับ
สี
เอ่อสีที่ว่าที่ว่ารสชาติของ ของที่ว่าแต่ละ
มีนมมีอะไรมีน้ำตาลมีอะไรหลายแนว
แมนกับลายย่างพี่น้องเนาะ
โดย
ถือว่าตัวนี้แหละตัวแพง เอ่อ หากแต่ว่าถ้าลงทุนไปแล้วก็มันก็อยู่ ครั้งแรกนี่ก็ถือว่ารอบแรกได้เลยก็รอบต่อไปก็ถือว่าเขาก็เขาขัดทยอยซื้อทีเล็กทีน้อยเข้ามาตามหลังเรื่อยๆก็ได้เนาะ ขอส่วนนี้แต่หลักๆเลยนั่น กล้าเกียมไม่เสาไม่แล้ว เสาไม่หลอนอันนั้นเนาะเสาเฮือนเก่าเจ้ายังเลยว่ะ
ยังว่าหรือว่าเอาไปอันนั้นที่ไหนที่ยังอยู่
เห็นคำได้ก็สี่เสาเขาพอดี มาเห็ดไว้ข้างหน้านี่ แล้วก็ ตัดไม้พวกเห็ด ไม้สกปอกสังไพ่เห็ดก่อนเห็ดหยังมันก็ได้เห็ดเป็นห้านเย็น เอ่อเนาะ
โดยเนี่ยแบบยามยามฝนบ่ตกหั้นก็น่าจะม่วนอยู่ขาย
ต้อง
คิดว่าเด้
อืมคำขายดีมันกับมวน ถ้าขายบุดีก็นั่งเงาเนาะเป็นเมื่อ <laughs> เออเนาะค่ะ พยายามเนาะสู้ๆเนาะน้องเนาะลุงหนวดเป็นกำลังใจให้เด้อ เออสิเป็นกำลังใจน้องเพิ่นพี่น้องเนาะกะ ลุงหนวดกะ บ่มีเงินสิชดสิซอยน้องบ่ได้กันเนาะลุงหนวดกะพอได้แต่ให้กำลังใจ
มื้ออื่นลูกสิไปบ้านบ่ปะ
เมื่อใด
มื้ออื่น
ถึงว่าจังหนวดก็ฟังเบิ่งถึงแต่สร้างเพิ่นมากะ
ยานทางสร้างเพิ่นมา
แม่น
เพราะทางอ้ายเพิ่นช่วยนะเด้ถ้าฝนบ่ตกน่าจะไป
อืม กะเบิ่ง
ไปบ่อนทางมันมันก็บ่อนทางบ่แม่นทางเก่ามันก็น่าจะสบายกว่านั้นนะ คือตอนน้องไปกับน้องบ่าวมื้อนั้นสบายกว่า
กะ กะถ้าเบิ่งก่อนเนาะสิว่าจังใดไปหรือบ่ไปกะเฮาบางเทื่อ เฮาบอกว่าไปยามใดฝนตกยามนั้นน่ะ บัดว่าสิไปมันก็โตก็เป็นเป็นไข้เจ็บท้อง เออ มันก็
ได้ มื้อมื้อนั้นลุงบ่ได้ไปหรอกแต่ว่าฮอดหนึ่งโมงสองโมงแล้ว
<laughs> อ่ะสำหรับคำมันมืดเลยลุงจะออกก่อนเด้อเนาะสู้ๆเด้อน้องเด้อเดี๋ยวลุงเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย โดย
อ่าเดี๋ยวกะ มันกะ ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ เห็นจังไดลุงหนวดกะซอยได้สำนี้แหละซอยได้แต่ไทยทำให้ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้เบิ่งได้ชม
เฮ้ยทางลูกก็สุอันซอยได้หลายแล้วลูกเอ้ย
พิจารณา เนาะ โดยเนาะหาสาท่านนำไล่เด้อเด้อเนาะโดยดีมีแฮงเนาะเด้อเด้อ
โดยสบาย
ฮะเนาะพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องกะมา อัปเดตเรื่อง การใช้ตู้เย็นเพิ่นแล้วก็ถามสรุปสุกดิบคือ แต่ละมื้อแต่ละ เว้นทั่วไปพี่น้องเนาะก็ถามเรื่องเกี่ยวกับงบ อ่าจะเปิดร้านค้าน้องเพิ่นพี่น้องเนาะก็ยังบ่มีเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะถามว่ามีผู้ใหญ่ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่ว่าจากสดจากซอยกะอนุโมทนาบุญนำน้องเพิ่นเด้อถ้ามีจุด จะ อ่า ให้น้องความฝันเพิ่นเป็นจริงเนาะหน่วยก็สิว่าจังใดพี่น้องเนาะก็มีแต่อ่า ถ้าว่าจะให้นั่นก็ชดซอยเพิ่นเนาะเอาบุญชิ้นนำกันพี่น้องเนาะเพื่อว่าให้น้องเพิ่นได้ มี อ่าหม่อง เป็นจังได๋ว่าจังได๋ผมสมความตั้งใจของน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะมีแต่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยปังเบิดสุขคนเนาะตอนนี้ค่ำมืดแล้ว